สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ ก็ อาทิตย์ที่แล้วก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับ ก็ เราก็เลย ไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะครับ วันนี้ก็จะมารายงานผลการรบนะครับ ของอาทิตย์ที่แล้วเนาะ อาทิตย์ที่แล้วผมชนะนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นอันดับ 6 นะครับ จาก จริงๆก็มันชนะกัน 3 ครั้งหลายอันนะครับ แต่ว่าอันดับน่าจะอยู่ที่คะแนนชนะมากกว่านะครับ เนี่ยนะครับ ก็ชนะ 13 เลยนะครับ เหมือนกิลฝั่งตรงข้ามเป็นกิลล้างเลย แต่ว่ากิลฝั่งตรงข้ามอะอาทิตย์ก่อนอะเขาชนะนะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยนะครับ กิลฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ ได้ 13 คะแนนเลยนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันไม่ใช่กิลล้างนะ แต่ว่าเขาแพ้เราแบบขาดเลย อันนี้เขาก็แพ้อาทิตย์ที่แล้วเนาะ แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็แพ้เราอีก ก็อาทิตย์นี้ น่าจะชนะครับ ด้วยพลังที่มันห่างกันเยอะมาก กับกิลฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวนะ จิ้มดูยังไง โอเค เนี่ยนะครับ ก็พลังเขาแค่ 1.9 พันล้านเองอะ เป็นกิล ของอังกฤษเหรอ ใช่ครับ ก็ เนี่ย คือเปิดมาปุ๊บก็ นำไปแล้วอะครับ ก็ 80% เนาะ ก็เลย เอ๊ะ หรือว่ามันต้องวนให้ครบทุกกิล แล้วกิลในเขาเรียกอะไรนะ จับคู่อันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่เป็นกิลล้างหรอ หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ตอนนี้กิจ VS ก็ปกติครับ มีพวก พลังกาย เรดาร์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งเราก็ดองมา ตามปกติเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เย่ ตอนนี้ในสุ่มของผมเนาะ สุ่ม ตอนนี้ฮีโร่ที่เข้ามาอยู่ในสุ่มนะครับ ก็
ชาลี
มีนี่นะครับ
ไม่ชอบสงคราม
มีคารี่ มีดีว่า
มาฝึกกับฉันสิ
มี
การระเบิดคือศิลปะ
สวิฟนะครับ
ฉันไม่เคยฝันกลางวัน
มีเทสลานะครับ
ตามหาถูกคนแล้วล่ะ
แล้วก็มีคิมเบอร์รี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จุดสิ้นสุด
เมอร์ฟี่ครับ
เราจะไม่ยอมแพ้ แม้แต่นิดเดียว
แล้วก็มาเชล ก็ ยังสุ่ม ตอนนี้ก็คือตัวละครมันเยอะขึ้น แต่ว่า 50 ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ทุก50 อันเราจะได้ตัวUR 1 ตัวนะครับ ก็คือถ้าซ้ำก็จะได้ 10 ส่วนฮีโร่นะครับ แล้วก็มี อะไรอีกเนาะ วันนี้จิ้มไปแล้ว ช่วงนี้อีเวนต์ก็กลับมาเหมือนเดิมครับ มีพายุทะเลทราย มี ความปรารถนาของโมนิก้า มีซอมบี้เผาเมืองก็ มันมีคนที่ยังเล่นอยู่แต่ว่าเลเวลไม่สูงมากนะครับ คะแนนรวมเราก็เลยยัง ไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็เลยยังหยุดอยู่ที่เวล3นะครับ แล้วก็มีซ้อมรบ มีบอสจับกุม มีบอสจับกลุ่ม เดี๋ยวนะ ลอง test จิ้มดูนะครับ ว่ารอบนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ ระหว่างรอเดี๋ยวเรามารับของรอดีกว่า คะแนนที่ได้ 500,000 เนี่ย มาจากการเก็บของฟาร์มอย่างเดียวเลยนะครับ เมื่อคืนได้ฟาร์มเวล6กับเวล10มา2อันนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าได้คะแนนเท่าไหร่ ก็ตามการพัฒนาครับ เดี๋ยวนะ บันทึกการต่อสู้ เอ๊ะ แต่น้อยกว่าคราวที่แล้ว คืออะไรวะ น้อยกว่าของวันที่6ผมใส่อะไรผิดหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร วันนี้เราก็ยังขึ้นรถไฟปกตินะครับ <laughs> ทำไมเขาขึ้นขบวนนั้นกันเยอะจัง ไม่ค่อยมีน่าสนใจเลยอะ ไปขบวนนี้ก็ได้ครับ น่าจะได้ไปชัวร์ป้าบ โอเค ก็ รถไฟเขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เนาะ มันจะคนขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ ก็คือ 5 คนต่อขบวนเลยนะครับ แล้วก็ มีอยู่ 4 ขบวนนะครับ แล้วก็รถไฟ1นะครับ โอเค ส่วนส่งรถก็เหมือนเดิมครับ รอส่งดึกๆ ส่งเร็วไปก็โดนปล้นนะครับ ส่งดึกๆก็มีโอกาสรอดเยอะกว่า เพราะว่าจำนวนปล้นมันก็บางคนที่ปล้นเร็วก็จะหมดเร็วอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะไปส่งดึกๆนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีอีเวนต์ใหม่นะ ก็จะมีแค่ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูนะครับ นี่ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีเนี่ยครับ ลูเซียส มีเมอริสัน มีสแตนแมนนะครับ มีแม็กเกอร์เกอร์นะครับ มีสกายเลอร์นะครับ พวกตัวใหม่ๆที่เพิ่มมาก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็ยังอยากได้วิลเลียมอยู่นะ แต่ว่าผมว่าจะไม่เติมแล้วแหละ แล้วก็อันนี้แพ็ค30 วัน ซึ่งเพชรเหลือๆครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ แล้วก็กองทุนเติบโต ไอ้กองทุนเติบโตเนี่ย หลายๆคนเขา ซื้อนะ หลายๆคนเขาซื้อ ซึ่งตอนนี้ผมปลดล็อกไปแล้ว 25 นะครับ ก็รวมทั้งหมดสะสม จะได้ประมาณ 50,000 เพชรจ้ะ จริงๆอ่ะผมรอ VIP 10 อยู่นะ สาเหตุที่เรา VIP 10 คืออันนี้เลยครับ ปลดล็อกซื้อตัวเร่ง 8 ชั่วโมงนะครับ เพราะปกติเราก็จะซื้อไอ้พวกธรรมดาอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ เราก็จะซื้อพวก 3 ชั่วโมง ซื้อ 1 ชั่วโมงอยู่แล้ว ซึ่งถ้าปลดล็อกตัวเนี้ยเราก็จะได้ซื้อไง เงินเหลืออยู่ 4,000 แล้ว ทีนี้ VIP ผมยังเป็น VIP 9 อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ 7,600 แล้ว ก็อีกประมาณ 2,310 นะครับ ก็เราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าซื้ออะ 2,500 มันก็เนี่ยครับ ใช้เพชร 2,500 เลย ซึ่งเราเก็บเพชรไว้ซื้อของดีกว่า คาดการณ์การปลดล็อกน่าจะอยู่ที่ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ครับ เพราะว่าทุกคนตีอีลิกกันบ่อย แล้วก็ในกิลด์พันธมิตรนะครับ มันจะมี <coughs> เนี่ยนะครับ แจก VIP 10 ไอ้กล่องของขวัญพวกนี้มันเป็นกล่องสุ่มครับ มันจะแจก VIP แจกเร่ง แจกอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมีแจกทอง แจกหิน แจกขนมปัง เรื่อยเปื่อยนะครับ ก็คือเราก็จะได้เนี่ยเหรียญ VIP มาด้วยนะครับ เกมนี้ VIP ขึ้นง่ายนะ นี่อย่างอันเนี้ยเนาะ เป็นกล่องพิเศษใช่ไหมครับ กล่องพิเศษกล่องคนเติมเงินเราก็ได้ 50อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มี ผมเคยได้100ด้วยนะ เหรียญ VIP ในกล่องพิเศษเนี่ย มันสุ่มให้อะนะ มันก็จะเขาเรียกอะไรนะ มันก็จะขึ้นเร็วหน่อยอะครับ ตัว VIP ถ้า VIP 10 เดี๋ยวเราไปดู VIP 10 นะครับ จากตอนแรกไอ้นี่ผลิตอาหาร 20% นะ ก็จะเป็น 25% ครับ มี speed heal ทหารบาดเจ็บก็คือรักษาทหารนะครับ 10% มีเพิ่ม HP Hero 2.5% มีโจมตีฮีโร่เพิ่มขึ้น 2.5% มีป้องกันฮีโร่เพิ่มขึ้น 2.5% speed สร้าง 40 เท่ากับของเวล 9 นะครับ เนี่ยนะครับ เท่ากับเวล 9 speed สร้าง 40 speed วิจัย 10 นะครับ ก็จะเท่าเดิมเนาะ ส่วนตอนนี้ของผมเหลืออีก 7 วันกับ 8 วันนะครับ ผมก็จะกระโดดไปเก้าก็จะโดดข้ามไปตัวบ้าน 27 นะครับ เราเล่นมากี่วัน เนี่ยนะครับ เราสามารถดูใน VIP ได้นะครับ ผมเล่นมา 77 วันแล้วนะครับ กับการเติมเงินแค่ 2 แพ็คนะครับ ก็คือแพ็คคิวสร้างนะครับ แพ็คคิวสร้าง ก็คือสร้างบ้านได้ 2 อัน อันนี้นะครับ แพ็คคิวสร้าง แล้วก็ ตัวแพ็คคิมเบอรี่นะครับ ก็คือเติมเงินครั้งแรกเพื่อปลดล็อกใส่รูปนะครับ ก็ถ้าถามว่าคนเติมเงินเยอะๆพัฒนาไปไกลกว่าไหม ใช่ครับ พัฒนาไปไกลกว่า แต่ว่า ถ้าเราตั้งใจเล่นกับรู้ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเรารู้วิธีการเล่น และศึกษาวิธีการเล่นที่ ดีพอนะครับ เราเก็บอีเวนต์นู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้รับของแล้วก็พัฒนาไปใกล้ๆเคียงกับเขา แต่ว่าส่วนที่เขาจะเกินมา ถ้าเขาเติมเงินเป็นนะ ถ้าส่วนใหญ่เติมเงินอ่ะ เขาจะเติมเงินซื้อฮีโร่ ถ้าเขาเติมเงินเป็น เขาจะคะแนนแซงเรา พลังเขาจะแซงเราแน่นอนครับ แต่บางคนอ่ะ ก็เหมือนเติมซื้อความสุขครับ ไม่ได้เติมเอาพลังนะครับ คือเช่นเติมอะไรนะ พวกแพ็คทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่ออัพบ้านแต่ว่าไม่ปล่อยฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะเขาก็จะโตง่ายนะ ถึงเขาจะเติมเงินก็ตามนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรปรึกษาได้นะครับ หรือถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนปรึกษามาได้นะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ